สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เป็นตะลึตน อันนี้ก็เป็นเรื่องของผู้ชายคือกัน มักเขาหลาย เสียศูนย์ เสียศูนย์จั่งใดวะติ อ้าว ก็พ้อเขานะทางออนไลน์อะมักกัน มักเขา ติดต่อเขาหลังจากว่าติดต่ออันนี้ก็เป็นชาวต่างชาติอยู่ไทยแต่ว่า เพิ่นเป็นคนสิงคโปร์บ่แม่นฝรั่งนั่นเถาะ มักเขาติดต่อกันคุยกัน จนว่าเจ้าของน่ะ คือรักเมืองไทยอยากมาอยู่เมืองไทยเพราะว่าทุกอย่างค่าครองชีพบ้านเจ้าของมันแพงก็อยากมาอยู่นี่ก็สร้างสร้างอันคิดว่าจะสร้างอนาคตนำกัน อ่า เป็นครอบครัวกัน ผู้ชายอายุแค่สี่สิบห้า ผู้หญิงอ่ะยี่สิบสามปี บินมาหาเขา จากสิงคโปร์มาหาเขา พาเขา พาเขาไปเที่ยวนั่นนี่ ซื้อของซื้อทุกสิ่งทุกอย่างให้ เพราะว่ามักเขา อืม กะบัดนี้รายเดือนก็ให้เขา ส่งให้เขา เดือนละสามหมื่นสามหมื่นบอกให้เขาว่าถ้าเธอบ่บ่อยากเฮ็ดงานก็คือ ฉันก็จะให้เธอหลายกว่านี้แต่ว่าผู้หญิงเขาอยากเฮ็ดงาน อืม เขาเฮ็ดงานเขาก็เฮ็ดงานกลางคืนล่ะ เขาก็ แต่ว่าเจ้าของก็แบบ เขาก็สัญญากับเจ้าของว่าเขาจะบ่ไปกับลูกค้า เขาเฮ็ดงานร้านอาหารเดะ เขาจะบ่ไปกับลูกค้า เพราะว่า เขาได้พิเศษ คือคำผู้หญิงเว้าว่าเขาได้พิเศษกับ ได้พิเศษกับผู้ชายแล้วนะ อ่า แต่ว่าฉันอยากเฮ็ดงานเพราะว่าฉัน ฉันไม่อยากเหงา อ่า ถามว่าคือบ่ไปเฮ็ดงานอื่น คือแบบบ่อยากให้ผู้สาวเฮ็ดงานกลางคืนน่ะนะ แต่ผู้สาวบอกว่าฉันไม่มีความรู้อะไร ฉันจบแค่ป หก อืม ฉันจบป หก สิให้ฉันไปเฮ็ดงานอันอื่น คือแบบว่าฉันก็ฉันก็บ่อยากเฮ็ดจั่งซี้นะ แล้วเฮ็ดงานกลางคืนนี่ แต่ฉันก็บ่มักแดด อืม เป็นงานโรงงานก็ได้ส่ำนั้นล่ะมันเมื่อย แต่ว่างานแบบว่างานร้านอาหารจั่งซี้ งาน อ่า มันเป็นผับกึ่งร้านอาหารแหม มันสิเป็นแบบเชียร์เบียร์เขาแบบเชียร์เบียร์จั่งซี้นะก็ว่าฉันเฮ็ดงานอันนี้ มันก็บ่ถูกแดดเพราะว่าฉันบ่มักแดด ฉันเฮ็ดงานโรงงานฉันก็บ่มักเฮ็ดงานอันนี้แบบว่า ฉันก็ได้ทิปมันก็ได้ฟังเพลงมันก็ผ่อนคลาย อืม แล้วก็ฉันก็สัญญากับเธอว่า ฉันสิบ่ไปนำลูกค้า เพราะว่าเธอให้ฉันแล้วแหมเดือนละสามหมื่นคือว่า เธอให้ฉันแล้วฉันบ่ไป เพราะว่าฉันก็บ่อยากแบบฉันรักเธอมาก ฉันบ่อยากแบบไปเสียตัวให้ผู้ใดจั่งซี้นะบ่อยากไปมีหยังกับผู้ใดแบบฉันจะเก็บ ฉันจะเก็บแบบว่าความบริสุทธิ์ <laughs> แต่ละเดือนมาให้เธอตามเธอมาจั่งซี้นะ ฉันสัญญากับเธอ โอ้ยก็ดีใจแล้วว่า เออ เขาเขานั่นกับเจ้าของเพราะว่าเจ้าของบ่ไกลเนาะ เจ้าของก็บินมาได้มาหาทีละ มาทุกเดือนแหม มาทีละสี่ห้ามื้อก็บินกลับจั่งซี้ล่ะมาหาเขา ย้ายจากที่ว่าเขาอยู่หม่องอยู่หม่องบ่ดี เขาก็อยู่หอธรรมดา ย้าย ไปเช่าบ้านให้เขาไปเช่าเพราะว่าเขาอยากอยู่บ้าน เขาอยากปลูกผักปลูกบักพริกปลูกหยังสิเขาเอาเจ้าของก็ไป ไปอ่าบ้านให้เขา ไปเช่าบ้านให้เขา เช่าบ้านให้เขาอยู่ บัดนี้ เงินทองนี่เขาของซื้อเขาให้บ้านบ่ได้นี่ แล้วก็บอกเขาได้ว่า เธออยากไปเที่ยวบ้านฉันบ่ฉันจะเอาเธอไป ผู้สาวบ่อยากไป เพราะว่าผู้สาวว่าอืมฉันบ่ไปฉันย้านเครื่องบิน ให้เธอมาหาฉันโลด อ่า ข่อยก็ได้ถามอยู่เขาย้านอีหลีเด้เพิ่นก็บ่รู้แต่ว่าผู้สาวว่าย้านย้านเครื่องบินตก ฉันบ่ไป ฉันย้านเครื่องบิน ถ้าแบบว่าขี่รถไปเนี่ยฉันไป มักเขาหลาย เขาน่ะมีมอเตอร์ไซค์ได้ขี่ไปเฮ็ดงาน หรือโตนเขา ซื้อรถยนต์ให้เขา ซื้อเงินสดเลยป้ายแดงให้เขา เขาก็ได้ขี่ไปเฮ็ดงาน อืม แต่ว่าเขาก็บ่บ่บ่ออกงาน เขาก็เฮ็ดงานคือเก่า เพราะว่าเขานี่ บ่อยากไป อ่า เพราะว่าเขานี่บ่อยากบ่อยากอยู่ซื่อๆแต่ว่าก็ต้องเป็นงานกลางคืนเท่านั้น เพราะมันทั้งได้ทั้งทิปมีทิปมีเงินเดือน ก็จนว่าบัดนี้เจ้าของก็เลยมีแผนเลยบัดนี้ว่า เจ้าของเนี่ย อ่า อยากให้ผู้สาวนี่ มีบ้านอยู่ดีๆ เพราะว่าเบิ่งความประพฤติผู้สาวนี่คบกันมาเป็นปีนี่ ผู้สาวนิสัยดีแบบว่า คือแบบแอบมาจั่งซี้เขาก็บ่ได้ไปกับไผ เออ เท่าที่เจ้าของรู้เดะคือแบบว่า เขาบ่ได้ไปกับไผ โทรศัพท์เขาเจ้าของก็เบิ่งได้ เวลาเจ้าของมาเขาก็ คือเวลาเขาไปเฮ็ดงานถ้าเจ้าของอยากไป คือไปนั่งเฝ้าเขาได้ เขาบ่ได้มีท่าทีว่าบ่ต้องมาเฝ้าฉัน เดี๋ยวสิแบบว่าฉันจะไม่มีลูกค้าไม่ต้องมาเฝ้า เออ เขาก็เลยโอเคแบบว่าเชื่อใจเขาหลายแหมอืม บัดนี้แม่นหยังวะติ สิซื้อบ้านให้เขาบัดนี้ ซื้อบ้านบอกเขาเลยว่าเธอมักบ้านแบบใดเนี่ย เนี่ย เธอมักชั้นเดียวสองชั้นเธอเลือกเลย ฉันสิซื้อให้เธอ ฉันสิซื้อเงินสด อืม เพราะว่าฉันรักเมืองไทย ฉันจะมาอยู่คนไทย ฉันอยากได้ภรรยาไทย ฉันอยากมีลูกนำกัน เพราะว่าเขาบ่เคยมีลูกเด้อืม สิมาอยู่แล้วสิไปตรวจสุขภาพสิสิมีลูกนำกัน บัดนี้หมู่เจ้ายังบ่หม้องมันพีคมาเสียเส้นหม้องใด เออ ผู้สาวเลยมาบอกว่า ฉันคงสิซื้อให้เธอมาซื้อบ้านให้ฉันบ่ได้ดอก หนุ่มสิงคโปร์ว่าไม่เป็นไรฉันจะซื้อให้เธอเพราะว่ายังไงเราต้องอยู่ด้วยกันเราก็เฮ็ดแบบว่า ศึกษามาหมดเฮ็ดแบบสัญญาแบบว่า อ่าสัญญาเหนือพื้นดินที่ว่าต่างชาติสามารถอาศัยอยู่ได้เก็บกินหยังซี้ล่ะ แล้วก็บอกว่า ฉันนี่ยินดีสิไปหาพ่อแม่เธอ ไปหาพ่อแม่เธอนี่แต่งงานก็แต่ง ให้มันแบบว่าสมบูรณ์แบบ เพราะว่าฉันฮักเธออีหลีเรื่องเงินเรื่องทองเขาบ่ได้มีปัญหาแหม ผู้หญิงเลยว่าจั่งใดก็ บ่ได้ซื้อบ้านอยู่นี่จั่งใดก็บ่ได้แต่ว่าฉันพาเธอไปหาพ่อแม่น่ะฉันไปได้แล้วก็ถามผู้ชายว่าเธออยากอยู่ไทยแม่นบ่ ผู้ชายก็บอกแม่นฉันอยากอยู่ไทยเพราะฉันรักเมืองไทย ฉันอยากได้เมียไทย นี่แหละ ฉันมาเจอเธอนี่ก็แบบสเปคเลย เออถ้าแต่งงานกันแบบว่า ฉันก็สิเพิ่มให้เธอแล้วก็เธอก็มาอยู่บ้านแล้วก็เลี้ยงลูกจั่งซี้นะอยากอยากให้เธอมีท้องมีลูก ผู้สาวก็เลยบอกว่า ยังไงฉันก็แต่งไม่ได้ ผู้ชายเลยว่าทำไม เธอเป็น เธอเป็นแบบว่า lady boy บอกผู้หญิงบอกว่า ฉันไม่ได้เป็น lady boy ฉันเป็นผู้หญิงร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าฉันไม่ใช่คนไทย เธอสิมาซื้อบ้านมาอยู่เมืองไทยมีสัญชาติไทยมันเป็นไปบ่ได้อืมก็เลยถามว่า เอ้า แล้วเธอเป็นคนประเทศใด ผู้หญิงเป็นคนประเทศลาวเพิ่นมาอยู่นี่แหมเพิ่นมาทำงานอยู่นี่อืมเพิ่นบ่ได้เป็นคนไทย มันเลยซื้ออิหยังก็บ่ได้แล้วที่การที่ว่าน้องก็เลยมาสารภาพว่า ที่น้องบ่อยากไปนี่เพราะว่าน้องบ่อยากให้ผู้ชายเห็นพาสปอร์ตว่าว่าน้องอะบ่แม่นคนน้องบ่แม่นคนคนไทยแหมน้องเป็นคนลาว เออ นั่นแหละป๊าดผู้บ่าวได้ยินนี่แบบว่า เสียแบบเสียเสีย มันเสียใจเสียความรู้สึกคักเพราะว่าเขาอยากได้เมียไทย เขาบ่อยากได้เมียคนประเทศอื่นเพราะว่าเขาอยากมาซื้อบ้านอยู่เมืองไทย เขารักความเป็นไทยทุกอย่างเลยแหมเขามาเสียความรู้สึกหลายทำใจบ่ได้อยู่นี่หมู่เจ้าคิดจั่งใดกับเรื่องนี้เอาว่าก็เซากับคนนี้ซะมาหาเอาคนไทยซะหรือว่าจั่งใดแบบให้ไปกันต่อแต่ว่าเขาอยากอยู่เมืองไทยแหมเขาบ่อยากไปอยู่ประเทศลาวบ่ได้แม่นว่าประเทศลาวบ่ดีแต่ว่าเขาเขาอยากอยู่เมืองไทยแหมเขาอยากได้เมียไทยแหมแต่ว่าตอนแรกอะก็คือ เขาก็บ่ได้ถามแต่เขาก็คิดว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนไทยเพราะว่าเราหน้าคือกันก็เจอเว็บเดตแล้วเขาคนลาวหรือว่าคนต่างชาติอื่นที่มาอยู่เฮาเนี่ยคือจะเป็นคนซุมเขมรซุมหยังเขาก็เขียนภาษาไทยได้เนาะเออเพิ่นเลยเข้าใจว่าเป็นคนไทยมาตลอด จนว่าสิแต่งงานกันจนสิซื้อบ้านซื้อช่องเพิ่นจั่งรู้แล้วก็ส่วนไปต่างประเทศก็บ่ยอมไปบอกแต่ว่าย้านเครื่องบินแต่ที่ไหนได้น่ะผู้หญิงย้านเห็นพาสปอร์ตผู้หญิงว่าผู้หญิงบ่แม่นคนไทยเอาหมู่เจ้าคิดจั่งใดหมู่เจ้าคอมเมนต์มาเด้อฝากช่องนะจ้าฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าขอบคุณค่ะ